มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงแบบดังมาก
เออ
ทานทุกวันเลยค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าอ่าบ้านหนูมีต้นมะม่วงอยู่ข้างหน้าบ้าน
อ่า อ่า
หนูน้องก็เลยทานทุกวันเลยค่ะเป็นปกติ
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะกับกระแสที่พอเราขึ้นแล้วแบบว่าทุกคนก็คือให้การต้อนรับแบบ
อยู่แล้ว ก็ ขอบคุณมากนะคะอุ้ยสวัสดีจ้า แม่ได้ยินนะ
อ่า
ได้ยินนะ ได้ไงเราเราเขามาหลายรอบ
เออ
ค่ะก็เรียนขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้รับ การให้การสนใจขนาดนี้นะคะก็ทุกคนทานข้าวเหนียวมะม่วงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะระวัง
ตอนนั้นเราคิดยังไงตอนที่เอาเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปโชว์บนเวทีเราคอนคอนเทนต์นี้เราคิดได้ยังไงมันมันมัน
น้ำตาล จริงๆหนูรู้สึกว่าเอ่อ หนูแค่อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะแบบว่ากวนๆปั่นๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า ความเป็นความเป็นมะม่วงกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันมันค่อนข้างเป็นหนูมากๆเลยแล้วถ้า
อ่า อ่า
ได้ไปกินบนเวทีก็คงจะเป็นหนูมากๆขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็
อ่า
คิดแค่ว่าอยากจะกิน
ตอนนั้นเราไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนาดนี้
ไม่ไม่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่าอยากทำแล้วก็ โชว์ทั้งโชว์เนี่ยคือรอซีรีส์เดียวเพราะว่าหิว
อ่า
เพราะว่าหนูว่าว่าพยายามแบบว่าเขมวขณะร้องเพลงว่าเราก็จะได้ทานอะไรสักที
อ่า อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนบอกว่า
อ่า
เออ
เออแล้วเตรียมไปยังไง
จริงๆมีอ่าพี่สเตจคนนึงค่ะเขาเขามีภรรยาเป็นอ่าคนไทยแล้วเขาทำข้าวเหนียวมะม่วงเป็นที่นี่ที่ที่นู่นข้าวเหนียวมะม่วงหาได้ง่ายมากเลยนะคะแบบว่าเขาชอบทานกันอยู่แล้วด้วยค่ะไม่ไม่
อ่า ใช่อ่า เอาจริงเหรอ
คนบอกคนบอกว่ามิลลิอ่าสร้างมูลค่าให้กับมะม่วงได้อย่างมากเลย
เออข้าวเหนียวมะม่วง
พ่อค้าแม่ค้าดีใจ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าน่าก็เขินเลยอ่ะหนูเขินเลย
เออ
อ่า
อ่ะเฮ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า
อ่าอ่ะ
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนแบบสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพวงนั้นด้วยแบบแถวยาวมากในเมืองไทย
แถวแถวยาวจริงๆเหรอคะ
ยาวจริงๆลูก
หนูรู้ว่าเขาหนูรู้ว่าเขาแกล้งเล่นนะเนี่ย
ไม่พวกพี่ยังกินเลยอ่ะ
อ้าวจริงเหรอคะ
จริงเพราะอยากแบบเป็นมิลลิ
เอ้ยขอบคุณค่ะก็ดีใจค่ะดีใจค่ะก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบว่าชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าน้ำตาลถ้าจะขึ้นกันเยอะ
อ่า
อ่ะแล้ววันที่สองทำไมถึงเป็นแอโรบิกเพลงที่สอง
เพลงที่สองอันนั้นเป็นเพลงที่ พูดได้ไหมเนี่ยอ่าเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มแล้วกันค่ะเป็นเพลงใหม่ค่ะ
อ๋อ
ก็ เราก็รู้สึกว่าข้าวเหนียวม่วงได้จบไปในอ่า weekend แรกแล้วใช่ไหมคะก็เลยหาอะไรมาทำใหม่ที่มันแตกต่างออกไปก็เป็นออกกำลังกายอันนี้เป็นเพลงที่ทำเสร็จมาไว้ตั้งสักพักแล้วค่ะ
อ่า
ก็เลยเป็นโชว์แอโรบิกมา
ก็เลยเป็นช่วงวันแล้วมีค่ะ
เป็นไงบ้างตอนที่แบบคนดูข้างล่างเต้นตามเราไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาเหวอค่ะอะไรเอ่ยอย่างนี้เขาเขางงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ดูเป็นเอ่อเป็น Asian culture ค่ะก็หลายๆประเทศก็มีอะไรแบบนี้แต่ว่าของไทยเรามันก็จะเป็นเพลงแบบรถแห่หน่อยเป็นเพลงตื้นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าเธอเป็นคนยกยกระดับเวทีแอโรบิกให้อยู่สู่สายตาโลก
โอ้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่า ก็เป็นอะไรที่หนูหยิบมาเพราะว่ามัน หนูหนูชื่นค่อนข้างชื่นชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากทำแล้วก็เป็นเพลงที่เสร็จตั้งนานแล้วค่ะก็เลยเอามาร้อง
พี่ผู้ใหญ่ในในแวดวงแบบรัฐบาลอะไรเขาชื่นชอบหนูมากหนูรู้สึกไงบ้างเลยพี่พี่
เออ
ว้าว
จากจากกระแสข้าวเหนียวมะม่วงของเราอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณจ้า
สั้นๆเลยเหรอลูก
สั้นๆเลยเหรอ
จ้า
มี
เนี้ย
มีบางคนที่เคยทำผิดพลาดกับเรา บางคนที่ทำผิดพลาดกับเราถึงขั้นออกมาขอโทษเลยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ ไหว้จ้า
แค่นี้เลยแค่นี้เลย
แค่นี้เลยสั้น
ใช่จ้ะ
อ่ะ
มิลลิแต่เราก็
เออ
mission complete อีกอย่างหนึ่งคือเจอพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะคุณแจ็คสัน
เราทำความฝันของเราเป็นจริงแล้วใช่ไหม
ก็เอ่อในในฐานะที่เป็นติ่งเกาหลีมาหลายปีมากๆก็ ดีใจค่ะเขาหล่อมากเลยค่ะ
เขาเป็นไงบ้างงานผิวเขาดีไหมลูก
ดีค่ะดีค่ะ
หรอแล้วหนูยังไงแตะเขาไหมไม่ได้แตะ
ไม่อยากทำเขาค่ะให้ให้เขาอยู่หล่อๆของเขาดีกว่า
อ๋อ แต่เขารู้จักหนูใช่ไหมว่ามิลลิ from Thailand
รู้จักค่ะรู้จักค่ะแล้วก็ได้เจอกันจากงานนั้นละค่ะ
เลิศ อ๋อเขาว่ายังไงบ้างเขาชอบเพลงหนูไหม
เขาชอบเอ่อ เขาชอบคนไทยมากๆเลยมากกว่าเขาชอบเขาชอบมากๆในความเป็น culture ไทยเขาให้หนูสอนภาษาไทยด้วย
ว่าว่าคำว่า
ว่าสอนสอนเขาว่าเลิศไป
เลิศ
สอนว่าเลิศไปให้เขาเหมือนหนูแกล้งเหมือนหนูแกล้งพี่แจ็คสันเขาเลยนะ
แล้วเขาเขาบอก
ๆอ่า
ไม่แต่มันเลิศอยู่แล้วมันเลิศแล้วเขาพูดได้ไหมคะ
เออเลิศ เขาพูดได้ค่ะน่ารักมากเลยค่ะเขาน่ารัก
หนูหนูแปลว่าอะไรแปลบอกเขาว่าอะไร
หนูบอกว่าเลิศแปลว่า fabulous แปลว่า amazing แปลว่าอะไรก็ได้ที่มัน positive แปลว่าให้พูดไปเลยเลิศ
มิลลิพี่แจ็คมีชวน featuring ด้วยไหมชวนทำเพลงด้วยไหม
ทำเพลงด้วยกันไหมมีไหม
อันนี้อันนี้บอกไม่ได้ค่ะอันนี้บอกไม่ได้
อ่า
แสดงว่ามี
ค่ะ
อ่า
แม่หนูไม่ได้พูดนะหนูสาบานลูกเสือสามัญเลยหนูไม่ได้พูดนะบอกนะคะ
อ่า นี่พูดเองพูดเองเออ
ไม่ไม่ปฏิเสธแปลว่ามี
พูดไม่ได้
เออ
แต่หนูเป็นตัวแทนชาวบ้านนะ
ค่ะใช่ใช่โอเจอเพราะว่าเจอกันด้วยค่ะ
เป็นไงครับ moment ที่แบบว่าคนนี้มากด follow
เลิศแจ็คสัน
ดีใจค่ะร้องไห้เหลือเกินค่ะเดือนนั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็อะไรไปหมดเลยหนูร้องไห้ออกไลฟ์เอาซะไม่รู้จะร้องยังไงให้สวยแล้ว <laughs> ยังหาทางร้องไห้สวยอยู่นะคะแนะนำกันเข้ามาได้
เขาจะมาเมืองไทยไหมคะลูก
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เขาเป็นพรีเซนเตอร์ไทยแล้วนะลูก
ใช่ค่ะเห็นเห็นแล้วค่ะแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่มันว่า บี ที เอส จองกุกเขาเปิดเพลงเราแล้วเราก็กรี๊ดกร๊าดร้องไห้
เนี่ยหนูบอกแล้วว่าหนูยังหาวิธีการร้องไห้สวยอยู่
เป็นไงคะความรู้สึกแบบ บี ที เอส วงระดับโลกก็แบบเปิดฟังเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ย
หนูติ่งเขามา
แล้วมาเดินมากแล้วเนี่ย
แปดปีอะค่ะ ก็หกเจ็ดเจ็ดแปดปีอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นติ่งเกาหลีมาประมาณแปดปีแล้วแล้วก็ติ่ง บี ที เอส มาตลอดแล้วก็ดีใจมากๆเลย แม่หนูร้องไห้ไม่ได้หนูหนูจิกหนูจิกเพชรมานะหนูร้องไห้ไม่ได้นะวันเนี้ย
เออตอนนั้นตอนนั้นความรู้สึกมันคือยังไงมันกรี๊ดมันแบบอะไรมันแบบ
มันดีใจเหมือนในไลฟ์เลยหนูไปอย่างนั้นเลยพอหนูรู้ค่ะปุ๊บหนูไลฟ์ก่อนเลยอย่างแรกค่ะพอหนูอยากให้ทุกคนแบบเราตื่นเต้นไปด้วยกันเพราะว่าแฟนๆคลับทุกคนเขาก็ก็เป็นเป็นสิ่งเหมือนกันกับหนูอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเข้าใจกันเลย
เราถึงขั้นบอกว่าเราอยากเก่งกว่านี้เพื่อให้เขาเห็นเลยเหรอ
อันนั้นเป็นปณิธานที่ตั้งมาตลอดเลยค่ะอยู่ใน Twitter ก็คือปักหมุดเอาไว้ว่าแบบ มันมันเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็น motivation ของเราค่ะว่าเราอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันด้วยด้วยตัวเราเอง แล้ว แล้วก็วันหนึ่งถ้ามีโอกาสได้เห็นจนจนเขาสามารถรู้จักได้ก็เป็นเกียรติกับเรา
ซึ่งตอนนี้เขาก็รู้จักเพลงเราแล้ว
เพลงหนูมันผ่านเข้าไปในหูเขาแล้วจ้า
ยังมีศิลปินคนไหนไหมที่เราอยากจะให้เขาได้เพลงเพลงของเรา
ติดเลยแม่ติดเลย
โห
เอาเราพูด
ใจได้เลยอ่ะหนูหนูใครก็ได้แล้วค่ะตอนนี้ก็จริง ๆ แล้วหนูยินดีกับกับทุกๆคนที่แบบ เริ่มรู้จักหนูหมายความว่าหนูหนูรู้จักทุกคนมาฝ่ายเดียวมาตลอดแล้วพอทุกๆคนได้ได้รับรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของหนูแล้ว มันก็ทำให้เราแบบ แม่หนูจิกเพชรมาหนูร้องไห้ไม่ได้
อย่างอย่างที่
เราก็
ล่าสุด
ผ่านมาได้ขึ้นได้ขึ้นเวทีใหญ่ไปแล้วพอครั้งเนี้ยค่ะมิลลิมอง
ดีใจค่ะ
ปัง
เป้าหมายตัวเองยังไงบ้างในการประกวด
เออฟังไปพอแล้วเอาฟังฟังแล้วเอาเรื่อง follow แล้วมาเลย
หนูอยากพิถีพิถันกับผลงานหนูให้มากขึ้นนะคะ แบบว่าเราอยากเก่งขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครตอนนี้ก็พยายามเรียนรู้ในเรื่องราวที่เราอยากเรียนมากขึ้นในแง่สนใจอย่างดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะละเอียดแล้วก็พิถีพิถันกับเอ่อเพลงของเรามากขึ้นใช่ค่ะ
เพลงของเรา
มันมีเวทีไหนที่เราอยากจะขึ้นอีกไหมอ่ะใหญ่กว่านี้
น้องไม่กล้าฝันเลยค่ะพี่ เป็น ก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ถ้ามันมีเข้ามาอีกก็หนูก็จะทำเต็มที่ในทุกๆโอกาส
จริงๆแอบมีมาติดต่อมาบ้างไหมเวทีงาน
เอองานอินเตอร์อะไร
อะไรนะคะ
งานอินเตอร์มีติดต่อมา
งานอินเตอร์
บอกไม่ได้
อ่าแสดงว่ามี
มิลลิ การทำงานของเราต่อไปนี้จะมุ่งสู่อินเตอร์มากขึ้นไหม
น้องก็หวังว่านะคะหวังหวังว่าเราจะเราจะไปไปด้วยกันได้อีกทั้งวงการดนตรีเลยไม่ใช่แค่ตัวน้องเองอย่างค่ายน้องมีศิลปินใหม่ ๆ มาด้วยนะคะอย่างยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าเราจะไม่ได้ไปแค่คนเดียวแต่ว่าไปด้วยกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่คนเดียวอ่ะ